กว่าจะมีเงินล้านแรกได้เนี่ยทำอย่างไร เริ่มสร้างธุรกิจจากอะไร ย้อนให้ฟังนิดนึงค่ะ
เริ่มต้นจากเป็นลูกจ้างนะครับ ในสมัยเป็นลูกจ้างเราก็ทำทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างอยู่ในองค์กร สุดท้ายแล้วอยู่ในองค์กรประมาณหกปี มันเกิดความคิดว่าชีวิตนี้มันสำหรับลูกจ้างอย่างเราเนี่ย ซึ่งในสมัยนั้นเราเป็นลูกจ้างธรรมดาทำทุกอย่างตั้งแต่ยกของส่งของรปภเดินแจกโบชัว เออสำหรับอย่างลูกจ้างอย่างเราคงไม่มีวันรวยแล้วล่ะ คือมันขึ้นมาในสมองว่าเราจะต้องออกไปอยากมีกิจการเป็นของตัวเอง เอ่อ เราถนัดออนไลน์นะครับ ก็คือขายของผ่าน เอ่อ โซเชียล หรือว่าผ่านเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย เอ่อ เราก็เป็นพวก เอ่อ คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ สุดท้ายก็ลาออกมากับแฟนนะครับ มาทำ เอ่อ สังฆภัณฑ์ออนไลน์ เรามีเงินทุนประมาณ เอ่อ ประมาณ สองสาม หมื่นนะครับ เริ่มต้น ก็ เอ่อ เรามีประสบการณ์บ้างจากที่ทำอยู่ที่ร้านเก่าประมาณ ห้าหก ปีนะครับ แล้วก็มี connection กับ เอ่อ ซัพพลายเออร์อะไรต่างๆ เราก็มาขายผ่านเว็บไซต์ ปรากฏว่าเดือนแรกมีลูกค้าติดต่อเข้ามา ก็พอสมควรนะครับ จากที่เราทำไปหนึ่งปีเนี่ย เราเงินเดือน หมื่นห้าพัน พอลาออกไปเนี่ยกำไรแต่ละเดือนเนี่ยมันมากกว่านั้นนะครับพี่หนิงประมาณ
อืม
เอ่อ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ต่อเดือน
ค่ะๆๆ
ภายในหนึ่งปีนะครับ ทำให้เราเห็นโอกาสแล้วก็ว่าออนไลน์มีแต่เติบโตนะครับ มีแต่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลย เอ่อ ขยับขยายหาเช่าที่เพิ่ม ก็ปีที่สองก็ไปได้บ้านเช่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ยอดขายก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้โฮ คุณทัศน์เล่ามาเนี่ย
ครับ
ก้าวจาก step แรกไป step ที่ สอง ที่แบบไปเช่าที่เปิดร้านนี่คือปีเดียวเองเหรอคะ?
ไปที่ที่สอง ปีเดียวครับพี่หนิง ปีเดียวครับ
ปีเดียวคือสุดยอดมาก ๆ
และที่สำคัญถามว่าลูกค้าเจอเราจากไหน ต้องลงเสียค่าโฆษณาหรือเปล่า ตั้งแต่ทำธุรกิจมาไม่เคยเสียเงินค่าโฆษณาเลยพี่หนิง มีแต่คนมาถามว่าให้เปิดเคล็ดลับหน่อยนะ ผมบอกว่าไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย ผมเอามาผมถ่ายรูป อย่าง อย่างสินค้าเสร็จใช่ไหมครับ โรงงานผลิตเสร็จ เราก็ไปถ่ายรูปเอามาเก็บรายละเอียด วัดความกว้างขนาดความลึกอะไรต่างๆ ให้ ให้ละเอียด แล้วก็เอาลงใน ในเว็บไซต์นะครับ แล้วเราก็โพสต์ลงแบบอยู่ในหน้าเพจ หน้าเว็บไซต์ธรรมดาธรรมดานี่เองพี่หนิง
จริง ๆ แล้วอะ ล้านแรกออนไลน์เนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไรของคุณทัศน์
คืออย่าง อย่างปีที่สองที่ผมออกจากอพาร์ตเมนต์เนี่ย เราก็แตะยอดขาย เอ่อ แต่ละเดือนเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสน แล้วเงินหมุนในบัญชีเนี่ย พูดตรงๆเลยก็ประมาณ หกเจ็ดแสน ขึ้นขึ้นลงลงกว่าจะถึงล้านพี่หนิง เข้าปีที่สามถึงถึงล้าน ผมรู้เลยว่าคนที่ล้มทำธุรกิจล้มเหลวเนื่องจากว่าคิดว่าตัวเองขายของได้เยอะ โหเงินหมุนในบัญชีที่ลูกค้าโอนมาให้เนี่ย ที่ไหนได้ยังไม่ได้จ่ายค่าสินค้าเขา
อา
ตั้งตั้งหลายหมื่นหลายแสนเนี่ยแล้วแล้วคิดว่าตัวเองมีเงินแสนห้าหกแสนเจ็ดแสนเอาไปใช้ที่ไม่จำเป็นอะไรโดยไม่ได้หวังว่าเฮ้ยฉันจะต้องจ่ายซัพพลายเออร์นะอะไรประมาณนี้
มันมีหลักคิดอะไรบ้างที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆธุรกิจบ้างคะ
ผมว่าทุกธุรกิจต้องลงสู่ออนไลน์ แล้วออนไลน์เนี่ยคือทุกวันนี้มีมากมายทีเดียวทุกวันนี้ต้องพูดเป็นนะคิดเป็นแล้วก็ทำเป็นเนี่ยคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นจะทำให้เราเอ่อเลี้ยงตัวเองได้คือคอนเทนต์ที่ผม <coughs> ยึดมั่นก็คือเราทำอะไรเนี่ยเรานึกถึงผู้บริโภคผมนึกถึงลูกค้าว่าผมมีลูกค้าเป็นล้านๆคนที่รอคอนเทนต์ผมอยู่เช่นบางคนมีความทุกข์ อยากทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาผมก็เอาการทำบุญถวายพระพุทธรูปได้อานิสงส์อะไรการทำบุญถวายผ้าไตรได้อานิสงส์อะไรบางคนอยากมีคู่
ค่ะ อา
อยากมีคู่เอ๊ะจะต้องทำบุญอะไรอ่ะก็แจกันเชิงเทียนกระถางธูป
<chuckles> อยากให้คุณทัศน์ปล่อยพลังให้เราหน่อย ให้วิธีคิดแล้วก็วิธีการเริ่มต้นหน่อยว่าสมมุติว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราควรจะเริ่มต้นลุกขึ้นมาปลุกพลังแล้วก็ก้าวเข้าสู่ธุรกิจใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์ยังไงเชิญค่ะ
อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงเนี่ยนะครับขอให้เรามีกำลังใจที่เข้มแข็งมีพลังใจที่เข้มแข็งนะครับเอ่อผมเชื่อว่านะครับคนไทยเราที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเราต้องมองเห็นทุกๆโอกาสแม้ว่าจะเกิดวิกฤตให้เรามองเห็นโอกาสนะครับว่าเราจะตั้งตัวตั้งหลักยังไงเราจะทำงานอะไรก็ตามขอให้เรายึดมั่นในความดีนะครับเมื่อเรามีความดีแล้วอันดับที่สองให้เรามีความพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเองนะครับตั้งหลักเราต้องหาช่องทางที่จะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้อย่างไรนะครับผมเชื่อว่าโลกออนไลน์ทุกวันนี้เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกชนชั้นนะครับคือขอให้คุณมีความกล้าในตัวเองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองการเริ่มต้นถ้าเราไม่มีต้นทุนที่แข็งแกร่งผมให้เราใช้ความพยายามนิดเดียวเราก็จะมีทุนที่มากกว่านั้นผมเชื่อว่าเราทำได้ครับ